สวัสดีครับ ผมติมนะครับ วันนี้อยู่ที่แปลงมันสำปะหลังที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับ วันนี้จะพามาดูการทดสอบ ประสิทธิภาพของเอมนะครับ กำจัดวัชพืชในแปลงมันสำปะหลังนะครับ โดยหลักๆวันนี้นะครับมันอายุประมาณสักเดือนครึ่งถึงสองเดือนนะครับ มีการทดสอบประสิทธิภาพอยู่ สี่ การทดสอบก็คือ ใช้กลูโฟซิเนตบวกเอม เทียบกับไกลโคเซตบวกเอมนะครับ แล้วก็ไกลโคเซตเดี่ยว แล้วก็กลูโฟซิเนตเดี่ยวโดยที่ไม่บวกเอมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพกันเลย ซ้ายมือของผมเนี่ยก็คือตัวไกลโคเซตบวกเอม นะครับ ก็จะเห็นว่า หญ้ากลุ่มใบกว้างก็จะตายแล้วนะครับเนี่ยสองแดดเอง นะครับสองแดดเอมจะไปช่วยเสริมประสิทธิภาพของไกลโคเซตแล้วก็ตัวไกลโคเซตเนี่ยก็ฉีดในมันเนี่ยหญ้าก็จะตายนานตายดีนะครับ อัตราที่ใช้ไกลโคเซตคือ หนึ่งจุดห้า ลิตรต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับ บวกเอมอ่าหนึ่งซองนะครับต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับ อ่า ทางนี้ทางขวาก็จะเป็นตัวกลูโฟซิเนตบวกเอมนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าสองแดดเหมือนกันหญ้าจะตายดีนะครับ ตัวเนี่ยพวกครับกลุ่มใบกว้างนะครับ ผักโขมหญ้ายาง พวกนี้ตายเร็วพวกเครือเถาเงี้ย นะครับ ตายหมดนะครับ ปลอดภัยต่อพืชประธานนะครับ กลุ่มมันที่เป็นพืชที่ลงหัวอะไรพวกนี้นะครับ ก็เทคนิคการฉีดพ่นก็คือจะใส่หัวครอบนะครับ แล้วก็ฉีดไล่ร่องนะครับ ไม่ฉีดทับยอดพืชประธาน ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวไกลโคเซตเดี่ยวนะครับ อัตราเท่ากันก็คือ หนึ่งจุดห้า ลิตรต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ากลุ่มพวกหญ้าใบกว้างเนี่ย ยังไม่ตายนะครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่ไม่ตาย ผักโขมหญ้ายางพวกเครือเถาพวกนี้ นะครับ พวกเครือเถานี่ก็จะบางพื้นที่ก็จะเรียกไม่เหมือนกัน บางที่ก็เรียกถั่วแปบป่า อะไรพวกนี้ครับ ก็จะหญ้าเถาเลื้อยกลุ่มพวกนี้นะครับ ก็จะยังไม่ตายนะครับ อ่ะเดี๋ยวพามาดูไกกลูโฟซิเนตเดี่ยวบ้าง นะครับ กลูโฟซิเนตเดี่ยวก็อัตราเหมือนกันนะครับ ก็คืออัตราสองลิตรต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับ ฉีดได้พื้นที่สองไร่ถึงสองไร่ครึ่งนะครับ นะครับนี่ฮะ ก็จะสังเกตได้ว่า ตายเหมือนกันนะครับ แต่ว่าหญ้าใบกว้างก็จะตายไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ นะครับเนี่ยไอ้พวกนี้นะครับ นี่ ครับ ครับนี่เห็นไหม ก็คือถ้ากลูโฟซิเนตเดี่ยวนะครับ ของเอ่อพวกเครือเถานี่ก็จะตายช้าบางชนิดก็ไม่ตายเลยนะครับ เนาะอันนี้ก็จะเป็นประสิทธิภาพของกลูโฟซิเนตเดี่ยวนะครับก็สรุปง่ายๆนะครับ ถ้าท่านเกษตรกรหรือท่านผู้ฟังนะครับ จะกำจัดวัชพืชในไร่มันนะครับแนะนำบวกนะครับเอมนะครับหนึ่งซองนะครับต่อถังสองร้อยลิตรฉีดได้พื้นที่สองไร่ถึงสองไร่ครึ่งนะครับไม่ว่าท่านจะใช้กลูโฟซิเนตหรือใช้ไกลโคเซตก็ได้นะครับบวกเอมไปด้วยหนึ่งซองต่อถังสองร้อยลิตรฉีดได้พื้นที่สองไร่ถึงสองไร่ครึ่งนะครับ หนึ่งถึงสอง แดดนะครับเอมจะไปช่วยเผาไหม้หญ้าใบกว้างนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มหญ้าใบกว้างทั้งหมดแล้วก็เครือเถาด้วยนะครับแล้วก็ไม่กระทบพืชประธานนะครับ แนะนำเทคนิคการฉีดนิดนึงนะครับถ้ามันตั้งแต่อายุหนึ่งเดือนถึงสองเดือนเป็นต้นไปนะครับก็ให้ใส่ฝาครอบด้วยนะครับก็จะจะได้ไม่กระทบมันนะครับแล้วที่สำคัญนะครับตัวเอมเนี่ยไม่กระทบการลงหัวของมันนะครับไม่ดูดซึมนะครับเป็นเผาไหม้นะครับฉีดถึงโดนตรงไหนตายหมดนะครับฉีดถึงตรงไหนตายหมดแล้วก็ไม่ดูดซึมไปที่หัวมันสำปะหลังของเรานะครับตายแรงตายเร็วตายดีนะครับทางเลือกใหม่ของคนคิดบวกนะครับอย่าลืมนะครับเอมขอบคุณครับวันนี้ติมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ